สวัสดีครับพี่น้อง มา มา
ท่าน ผอ. ไปโรงเรียนอยู่เมื่อเช้านี้ก็เลยมาสวย
ก๋วยเตี๋ยว เปิดไมค์ เปิดไมค์
ได้ แต่ว่านี่มันเลิกแล้วเหรอ มันมีใคร
เอาไม่รู้สิ ก็เดี๋ยวบอกว่าเที่ยง
ออกไปเที่ยง
ไม่ได้ ไม่ได้ พี่อุ่นจะไปเอารถด้วย อ๋อ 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 เดี๋ยวรอพี่อุ่น
เออ เร็วๆ พาล่างหมอเร็วๆ หญิง
เออ พี่เตอร์ดูนะ ให้เตอร์ไปด้วยเหรอ
บอ อยู่กับสารก็ต้องไป
ไม่ ไปส่งข้าวก่อน
โอเค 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 ให้อยู่กับสารดีกว่า
นั่นโหล นั่นโหล
แจ็คกินหมดบ่หมด
ไปเมนูคนสวนอยู่ยังไง
เตี๋ยวไก่จัมโบ้
แล้วเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเลย
แม่ไม่รู้
มา มา แม่มาก๋วยเตี๋ยว
มาแต่เมืองเลย มาแต่เมืองเลย
มากินเป็นเพื่อนอีอ้ำหน่อย
แซ่บ
จัดไป
แซ่บ
นี่เรียกเนี่ย ร่างกายเขามีอะไรสร้างมึงเนี่ย
มา มา
แล้วเรารีบไปไหนไหม ไม่รีบเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวให้น้าเจี๊ยบหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวมาแต่ใส่ มาแต่เมืองเลย
แล้วก็ติชมได้นะ จะได้ปรับปรุง
เออ มาจัด
พญาโลแตกย่างเหรอ
แล้วโหลเส้นอะไร
เอาเตอร์เอาไปก่อน เอาไปสิ เอาไป
เส้นเล็กก็ได้
เส้นเล็กไป เส้นเล็ก
กระดูกเก็บไว้ให้หมาเราหน่อยนะพี่โล
เออ เอ๊ะ เป็นตะขายดีอยู่หรอก อันเส้นโลนึงหมุนได้สามถ้วย เดี๋ยวให้แกมาก่อนก็ใส่น้ำ
เออ ทำไปเลย ทำไปเลย กินพอดี มาถึงก็ได้กิน
เออ ทำไปเลย
เขาดูแลตัวเอง เดี๋ยวเขาก็จัดสรรเวลา
เออ ก็จะทำไปให้มันเสร็จก็กินน่ะนะ เธอ หน้าที่เธอทำให้
รอเธอแล้วฉันบอกไว้ก่อนนะ
แซ่บ
ส้มๆ
แกะน้ำบัง
เส้นเปื่อยพอดีเนาะ
กำลังดีนะครับ
ไม่แกล้งหมอ
ไม่กลัวมันอันเปื่อยเกินสินะ ไปขายโทรศัพท์มาขายก๋วยเตี๋ยว
มึงบ่ได้ไปเรียน
ไปตัวเนาะ เขามากินข้าวซื่อเนี่ย เจ้าไปใช้ตอนนี่
หัวหน้าคนละ
เราไก่ฉีกเลย ไก่ฉีกอยู่ข้างนอก ไอ้เบิร์ดโอ้ไอ้คนฉีกหนีไปแล้วเตอร์
พอแล้วครับมันเยอะไปเดี๋ยวกินไม่หมดเสียดายของ เขาเอารถยาไปเขาบอกไปคุณชอบให้
โอ้เห็นนี่น่าขี่ไปอยู่น่ะ
จังว่าเขาบอกคุณชอบให้เลย
อ๋อมันรถช็อปก็สิว่าลงในหมดแล้วบ่
เดี๋ยวไปแล้ว
โตมาจับเอาเด้อมันร้อน จับไว้ก่อน
มักจะสร้างเลยมัน
เออแมน
สร้างโบเนาะพุ่นในเครื่องปรุงอ่ะ
ไม่ได้ปรุงอยู่บอกว่าแซ่บ
ชิมก่อนชิมก่อนเอาเจี๊ยบแม่ค้าลืมเอาตะเกียบกับช้อนให้หรือเปล่า
ไม่ค้าใหม่ ขอเอาไปไว้นะที่นี่
ต้องเอาวางไว้นี่เลยหรือเปล่าให้ลูกค้าหยิบเอาจะได้ไม่ลืมมาเอามา
เอาเหรอ มาแล้วกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
ห้ามห่อบอกสิอยากกินมานี่หน้าม้า
อยากกินมะพี่แล้วกัน
อาเจ๊
อยากกินมะพี่แล้วกัน
โอ้ยใส่
เอากลับขึ้นไป แป๊บนึงแป๊บนึง
เตอร์ไม่ได้ไปใช่ไหม
ไปกับพี่เอ
ไม่ค่ะเตอร์ได้ไปกับไม่เตอร์จะอยู่นี่ค่ะ
เอออยู่นี่เจี๊ยบ
ใครโทรมาแล้วเหรอยัง
ไม่น่า
อ๋อฮัลโหลยายนาวจริงอ่ะยายนาว
ว่ากลับมาก็จะกินแล้วกัน
ยายนาวทำอะไรคะ
ครับรับงานนี่หน้าพวก
เจ๊เจี๊ยบอยู่ได้อยู่เนาะ
เออมันพูดได้
ไปแล้วนะ
ว่าอะไร
ไปเอาวินนี่ไงโบอยากไปร้องไห้อยากนอนเล่นด้วย ก็เลยโอ้ไป3 โมงเลิกเที่ยงลูกผอก็เลยพาไปส่งวินนี่อยู่ เออไปเบิกบ้านเมื่อเช้านี่
เอาไปไฟนี่มา
หืม
ไฟนี่ก็เลยกินดูมูกเนี่ย
อืม
เอาไปไว้โต๊ะนั้นก็ได้จะได้ปรุงง่ายๆก็เลยยังไม่ได้ซื้อพวงมานี่นะนี่มาเมื่อวาน
เฮ้ยมันขอยังตะโค้งไก่ที่นี่
เกี่ยวอะไร มึงคือมาถ่ายเนี่ยถ่ายคลิปเนี่ย
นั่นดิ
เนี่ย ไปซื้อเข้าหน้ารถไถโหเฟี้ยงแม่ลูกปืนแต่มันแพงแม่น่ะลูกปืนนะ
เผาตั้งบ่
บ่อัน บ่เข้าเดียหมูมันนี่แม่ตัว
โอ้เดยหมูมันน่ะ
เข้ามันแม่
มันแพงอะเนาะเดยหมูมันเนาะ ของข่อยเห็นเผาวิดีโอโหลดไหม เผาต่อลอตเตอรี่ไหม ทั้งนอกไหม
อันที่ร้านมอเตอร์ไซค์แกมาเจียนี่ออกหม้อมันไปลงเลย เจียหม้อนะเพราะว่ามันจะกระดก ก็เลยแกมาสองรอบแล้วหม้อยังบ่เดือดก็เลย ให้แกเรียกมาเลย เอาร้อนหุ่นไปไหน ตายฉันเผาคนเดียวเลยเหรอตามสั่งส้มตำ
เอาที่จูบอ่ะเอาไป ก็ช่วยอ่ะ
เอ้า
หืม
มึงมี บ่วงหางบ่
นี่ ไปห่างไส ไปก็ยังไป
เนี่ย
โครงไก่ไปตะลุยร่องรอบ